สวัสดีมื้อนี้เฮามาเรียนศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับกฎระเบียบจราจรเนาะผู้ใดขับรถก่อนฮู้ว่ามีกฎใดแน่พร้อมนําตัวอย่างเนเไปชมเลยเขีนภาษาจีเกี่ยวกับกฎระเบียบจราจรเจียเจียจรจรการจจรเจฟเจเจ ฝังเปลี่ยนแปลว่าการจาระราจรที่นี่สะดวกหลายหรือว่าสะดวกดีเนาะซึ่งคำว่าเหินฝังเปี่ยนฝังเปลี่ยนก็คือสะดวกเนาะเฉลี่แปลว่าที่นี่เนาะโอเคตู่เชื่อตู่เชื่อตัวทั้งนัน้นเนาะตัวที่สองใสเชื่อใสเชื่อแปลว่ารถดติด หรือการจราจรติดขัดซึ่งส่วนหลายเขาจะเว้าตู่เชื่อนี่เนาะแต่ว่าสายเชื่อนี่บางคนจีนก็เว้าเนาะบางคนจีนเ็บ่ได้ว้าแต่สายเชื่อมีว้อหมายอีหนึงก็คือแข่งรถนั่นเองเนาะโอเคต่อไป这个时候很堵车这个时候很堵车 เวลานี้พอดีรถติดติดความหมายก็คือส่วนเวลานี้รถติดหลายนั่นเองเนาะเจ้าก็เื่อว่าเวลานี้ส่วนนี้คนตู้เชื่อรถติดหลายเนาะต่อไปออุบัติเหตุความหมายก็คือเกิดอุบัติเหตุนั่นเองเนาะต่อไปจะเป็นตัวอย่างใดใดเนาะขเ开车小心发生事故 ขับเชื่อี่ินฟแปลว่าขับรถให้ระวังเกิดอุบัติเหตุนั่นเองเนาะคำว่าขัเชื่อก็แปลว่าขับรถเสี่ยวซินแล้วให้ระวังเนาะฟาเชิงแปลว่าเกิดกอุบัติเหตุโอเคต่อไปตีถูตีถูแปลว่าแผนที่เนาะซึ่งจะมีแผนที่อยู่ในรถในโทรศัพท์ก็แล้วแต่เนาะเป็นแผนที่ทั่วไปตัวอย่างว่าหนีป่า 地图发给我吧你把地图发给我吧เบววววลว่าเอาที่อยู่ของเจ้าส่งให้คอยแนย่หรือว่าส่งที่อยู่หรือว่าส่งแผนที่ของเจ้าหันมาให้คอยแน่เนาะความหมายก็คือป่านี่แปลว่ยเบลว่าส่างให้คอยแนย่นั่นเองเนาะโอเคต่อไปหมู่ตีายทาหมู่ตีายทาตัวนี้จะอา่านว่าตีตีเนาะจื่อเนาะ ทีตี่สองอันเนี้ยอันตี่ที่เด้อแปลว่าเป้าหมายจุดหมายปลายทางก็คือเขาจะไปใส่เป้าหมายเขาอยู่ใส่น,น,นี่สมมติเราขับรถเนาะตัวอย่างเนาะีีีีนนนเเตตตะมู่่หา你的目的地ตี你的目的地在าแปลว่าจุดหมายปลายทางของเจ้าอยู่ใส่คำว่ามู่ตตีีห目的地在哪在าแปลว่าอยู่ใส่โอเคต่อไป交通规则交通 กุ้ยเสืออ่าแปลว่ากฎระเบียบจราจรคำว่ากุยเสือแปลว่ากฎระเบียบนั่นเองเนาะตัวนี้เนาะจ้าทงกับงการจาราจรตัวอย่างเน,ะนาะ你要遵守交通规则你要遵守交通规则แปลว่าเจ้า,า,า,จา,จา,า,าจต้องเคารพกฎระเบียบจระาะจรน,นั่นเองเนาะคำว่า จุนโศตัวนี้จะอ่านเป็นเสียงโศเส้นสามเนาะจุนโศก็คือว่าเขารบว่าให,ให้ตามกฎระเบียบจราจรนั่นเนองเนาะเียวทงกุจแจจะต้องเขารบกฎระเบียบจราจรโอเคขอขอบใจที่ทานฮับสมและที่ทานกฎติดตามเนาะเสียเสียนินตกวนจู